บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
อากาศร้อนดีค่ะ
พิธีเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ก็พิธีบวงสรวงก็ รู้สึกว่าได้ฤกษ์ได้ชัยที่ดีค่ะ เพราะวันนี้เป็นวันแรกด้วยที่จะมีการ on air ละครเรื่องวิญญาณแพศยาบอกเลยว่าแบบ นักแสดงทุกคนดีมาก โดยเฉพาะที่เล่นเป็นเอิงหลงอันนี้มาก
มาต้องให้คนอื่นชมสิ
วันนี้ character ทุกคนชัดเจนมากค่ะ
ใช่เป็นคนดีค่ะ
ใครรับบทเป็นใครแล้วก็ character เป็นไงบ้างฝ้ายครับฝ้าย
เหนื่อยเลย
ค่ะ character เป็นคนดีๆค่ะ <laughs> ก็เล่นเป็นนกยูงแล้วก็ยุงคำนะคะ เล่นสองชาติเลยนะคะ ในเรื่องก็คือเราก็จะเกลียดน้ำตาลแล้วก็เกลียดเชอเบล
เอิงหลงเอิงหลง
เกลียดเอิงหลง
เราไม่เกลียดกันพี่สาว
เกลียดฝ้ายคำด้วยนะคะ ก็คือก็จะมีตีกันตลอดตีกับชาวบ้านตลอดเวลานะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็จะมีความสนุกความขำหลาย ๆ อย่างด้วยยังไงต้องติดตามชม
พี่ตองครับพี่ตอง
ค่ะเล่นเป็นอะไรนะ
เอา
เล่นสองชาตินะคะ ชาติแรกเล่นเป็นเกยุรีนะคะ เปิดมาวันนี้นะคะตบเลยนะคะ ไม่รีรอแบบไม่อารัมภบทไม่มานั่งแบบว่าโอ๊ยตายละจะมาปูสวยๆไม่มีจ้าวันนี้ตบเลยนะคะ ถ้าไม่พลาดถ้าพลาดวันนี้นะจะแบบว่าวันต่อไปจะแบบอิดแบบเซ็งอ่ะทำไมไม่ดูตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เพราะว่านางนี่โดนตบหนักมากนะคะแล้วก็อีกชาติหนึ่งมาเป็นนันดาค่ะ นันดาก็ยังเป็นเจ้าอยู่ค่ะ ก็จะไปดูว่าเจ้าเขาแซบกันยังไงก็ต้องไปดูเรื่องนี้ค่ะ
พี่น้ำผึ้งครับ
ก็เล่นเป็นเจ้านางสร้อยทิพย์นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นการแบบชิงตำแหน่งชิงอำนาจกัน แล้วก็นี่คนนี้เป็นคู่แข่ง แล้วก็เป็นคู่กัดกัน ดูเหมือนจะเรียบร้อยนะคะ แต่พอเข้าซีนที่จะต้องสู้กันเนี่ย นางก็สู้จิกไม่ปล่อยเหมือนกันค่ะ ก็ต้องดูว่า
เล่นเป็นตัวจริง
เล่นเป็นตัวเอง ไม่ตัวจริงน่ารักก็ตัวจริงรักกันค่ะ แต่ว่าในเรื่องก็ต้องฟาดฟันกันแบบ ไม่มีใครอ่อนข้อให้ใครเลยค่ะ
ครับพี่หนุ่มศรรามครับ เรื่องนี้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นอะไร บอกไม่ได้ครับว่าตัวแสดงเยอะมาก แต่วันนี้เป็นฤกษ์ดีครับที่ได้บวงสรวงนะครับ วันจันทร์ที่ 8 ช่อง 8 นะครับ แล้วก็วันนี้ 18 นาฬิกาตอนแรกติดตามชมครับ
ว้าว
น้ำตาล
จ๋า
เรื่องนี้รับบทเป็นใครอะไรยังไงครับ
รับบทเป็นเอิ้งหลงค่ะ เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นคนดีมาก
เรียบร้อยมาก
โอ้เสียงโอยดังมากเลย
ก็เป็น
ชุดดีก็ไม่เรียบร้อยแล้วแม่
<laughs> เป็นจุดกำเนิดค่ะของเรื่องราวต่างๆ เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผีกะ เพราะว่าเป็นตัวดำเนินเรื่องในนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นตำนานที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าผีกะเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็ตัวเอิ้งหลงเนี่ยก็เป็นคนที่ทะเยอทะยาน มีความมักใหญ่ไฟสูง แล้วก็อยากจะเป็นใหญ่อยากจะเป็นที่หนึ่งยืนหนึ่งให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ในเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามาช่วย
น้องตังเมครับน้องตังเม
ไหนอะคนไหนอะ
ตังเมค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็น
เรื่องนี้รับบทเป็นจันค่ะ จันก็จะอยู่กับเจ้านางนันดา รักเจ้านางยิ่งชีพ ใครจะทำอะไรเจ้านางก็คือไม่ได้นะ ตังเมจะสู้กลับเต็มที่ รอดูได้เลยค่ะ
ครับผมตะวันครับเรื่องนี้
ครับตะวันก็
ย้ายกันแทบไม่ทันเลย
รับบทเป็นเจ้าหน่อเมืองนะครับ ก็คือเป็นในชาติที่2ครับ ชาติแรกจะเป็นพี่กิตดนัยที่เป็นเจ้าหน่อเมืองแล้วก็จะเป็นตอนเป็นชาติที่2มานะครับ ก็เจ้าหน่อเมืองเนี่ย character ในชาติที่2จะเป็นคนนิ่งๆสุขุมแต่ว่าก็จะ มีเมียน้อยเยอะ ต้องรู้ว่ามีเมียน้อยเยอะหลายคน
เหรอ
อะไรนะ ก็เมียเยอะแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น character ที่ ไม่ได้ตรงจุดกับตัวเองเท่าไหร่
นั่น
เพราะตัวเองเป็นคนแบบว่ารักเดียวใจเดียวครับ
นั่น
ประมาณนี้ครับผม
ครับผมน้องอะตอมครับ
ตอมรับบทเป็นยอดครับ ในเรื่องเนี่ยยอดจะเป็น พี่ชายของฝ้ายคำครับแล้วก็จะคอยติดตามเขาตลอดเลย แล้วก็ห่วงฝ้ายคำมากๆครับผมแล้วก็ยอดเนี่ยเป็นคนจริงใจแล้วก็ เป็นคนซื่อสัตย์ครับ
ครับผม ให้โอมกับเชอร์เบลฝากติดตามละครเรื่องนี้นะครับเริ่มที่เชอร์เบลก่อนครับ
ค่ะก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะบอกเลยว่ามันมันมากๆมันตั้งแต่ชาติแรกแล้วก็มาถึงชาติเรานี้มันก็จะเริ่มคลี่คลายแต่ว่าจะคลี่คลายยังไงเนี่ยบอกเลยว่าต้องติดตามดูค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์ของทางช่อง 8 นะครับผมที่ต้อนรับปีใหม่กันเลยครับผมแล้วก็เป็นเหมือนของขวัญให้กับชาวแฟนๆช่อง 8 ด้วยนะครับก็นี่ครับเรานำทีมนักแสดงชั้นนำของเมืองไทยนะครับก็เรียกได้ว่า
ปูทางดีมาก
ปูทางดีมาก
ลูก
ก็ฝากวิญญาณแพศยาด้วยครับผมรับรองว่าแซ่บแน่นอน
ค่ะ
ให้น้ำตาลครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายหน่อย
พี่
ค่ะ ก็ <laughs> ฝากด้วยนะคะ วันนี้วันแรกนะคะในการ on air นะคะ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมนะคะ6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นค่ะ
จันทร์ถึง
พฤหัส
ครับผมเวลา
18 นาฬิกา
ช่อง 8
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นช่อง 8
ครับ
เหมือนไม่ได้นัดกันพูดหรอก
พอถามมาปั๊บเงียบเลยอะบอก
มาแล้วอย่ามาใกล้ๆ
ครับครับ
ตัวเล็กเลย
เร็วค่ะจะไปขายดอกไม้ต่อแล้วค่ะ ชนะที่ดอกไม้เลย
ขนดอกไม้มาทั้งสวน
พบกับเราสองคนแม่ลูกพบกับเราสองคนแม่ลูกที่งานดอกไม้นะ
งานพืชและสวน